สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูต้นกะเพรานะครับ วันนี้เราก็จะเพิ่มการปักชำมาด้วยนะครับ ต้นพริกนะครับ ก็โตขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่ต้นกะเพรานะพุ่งขึ้นมาหน่อยนึงนะ ครับใช้วิธีการปักชำนะครับ การปักชำนะครับ เราจะใช้กิ่งที่แบบไม่แก่ไปไม่อ่อนไปนะครับ ตัวใบเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์ละ นี่เราก็มาปักนะครับ จะเห็นว่ามันเหมือนเหี่ยวๆหน่อยนะฮะเพราะว่า มันยัง เรื่องไงมันยังสลบอยู่นะครับ ยังไม่ฟื้นนะ ยังไม่ได้ ดูดน้ำอันนู้น แต่งแล้วนะครับอันนู้น ฟื้นแล้ว ก็น่าจะรอดแตกรากก็ เป็นต้นได้นะครับ อีกหนึ่งวิธียอดฮิตนะครับ ก็คือการปักชำอย่างนี้นะครับ สำหรับ กะเพราโหระพานะครับ แต่ถ้าเขาปลูกขายเขาจะใช้เม็ดหว่านมากกว่า เพราะว่า ยังไงมันก็ขึ้นแล้วมันก็รอดนะครับ พูดถึงการปักชำมันก็ยังไม่โตเร็วนะครับ ดูมาต้นอื่นนะครับ อันนี้ก็ มะกรูดนะมะกรูด มีขี้หนอนนะฮะแสดงว่ามีหนอนเริ่มมา วางไข่แล้วเริ่มกิน เราหาตัวไม่เจอนะครับ หาหนอนก็ดูตามยอดนะครับ นี่อยู่นี่ใกล้แล้วนี่ หนอนอันนี้ก็ อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นดักแด้นะครับกินไม่เยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่แต่ว่าถ้าเป็นหนอนปล้องนี่อันตรายกว่าหนอนนะครับ มันรุมกินทั้งต้นนะครับ ระยะนี้ก็น่าจะเริ่มเป็นดักแด้นะครับ จิ้มหัวหนอนนะครับให้มัน ชู ไม่ชูนะครับ น่าจะเริ่มเป็นดักแด้แล้ว เนี่ยถ้ามันเป็นดักแด้มันก็จะมาห้อยอยู่ตามกิ่ง พวกนี้นะครับ ดูต้นอื่นด้วย แมงมุมนะครับ นี่เป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับ ต้นไม่ค่อยสวยนี่ส้มจี๊ดนะครับ นี่มะกรูดนะครับ มะกรูดใบใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะยังไม่มีหนอนมากินนะ ใบอ่อนยังไม่โดนนะครับ นี่พริกนะครับที่เราปลูกเป็นซุป แปลงเล็กๆนะครับนี่ขมิ้นนะฮะชาย ช่วงนี้หนอนปล้องระบาดนะครับ หนอนปล้องเป็นอย่างนี้ มันก็จะห้อยอย่างนี้นะครับ มันจะกินให้เป็นอย่างนี้เนี่ย ด่างๆนะครับ พอมันกินแล้วจะเป็นรูๆด่างๆอย่างนี้นะครับหนอนปล้องมันทำลายนะ ถ้าต้นไม้ต้นไหนใบมันอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนๆบางๆ มันก็จะกินนะครับ ตายทั้งต้นนะ นี่ทับทิม ดูหนอนปล้องเหมือนกันนะครับ ใช้นี่นะ ใช้ สไลด์นะผสมน้ำฉีดไปเลยนะข้นๆหน่อยนะครับ อันนี้นี่เป็น นี่ถั่วเขียวที่เรา เก็บมาจากต้นนี้นะครับ นะหลานเด็ดเล่นไปฝักหนึ่งเหลืออีกฝักเดียวมีอยู่7 เม็ดนะครับ นี่เริ่มงอกใหม่แล้ว เราปลูกอีกนะครับเดี๋ยวเราปลูกอีก ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์ดีเหมือนเดิมนะเดี๋ยว นี่ขอจบคลิปไปนะครับ ในฟักข้าวไปปลูกแล้วเมื่อวาน ฟักข้าวขึ้นต้นหนึ่ง นี่บวบนะครับ บวบที่สวน นู้นนะครับ สวนสามโคกนะ มันแก่นะครับเราไปเอาไม่ทันนะแต่มันมีหลายลูก เอาเราไว้เก็บเม็ดนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นโพนะทำบอนไซอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เราทำไม่เป็นนะเลยปลูกไปอย่างนี้ก่อน นี่ต่อไปเราจะปลูก ถั่วเขียวนะครับ ขึ้นหมดทุกเม็ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ นี่เหมือน อย่างที่บอกนี่หนอนปล้องนะครับนี่เจออาการนะ อันนี้คือแบบทำลายแบบ สุดยอดนะครับทุกส่วนนะ มันกินใบหมดเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่นี่ โอเคครับเจอกันใหม่EP หน้าครับ ลืมกดไลค์กด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ